ไม่จุดไฟซะด้วย
ไฟดับไปแล้ว
ไฟดับไปแล้ว
เราไม่รอให้ถ่ายด้วย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you นี่
เออ
ปากนะ
มาเจ๊สวดให้ Happy birthday to you
วันนี้ Happy birthday ครับผมนะฮะ
เอาไม่สวยแล้วเหรอ
ขอให้เจ้าภาพของเราสุขสำราญเหมือนเก่าไม่บานยามเช้าไม่หมดไม่เลิกไป
เอ๊ะนี่แปลกๆอันนี้แปลกๆอันนี้น่าจะคืนนี้
แปลก
เอ้ยไม่ใช่
อ่ะอธิษฐานซะหน่อยอธิษฐานว่าออกเสียงอยากรู้เวลาคนขอพรเขาขอว่าอะไรอยากรู้
มาขอแบบจากใจเลย
ขอให้ได้ทำงาน LINE MAN มีเรา
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ไม่จบหรอก
ไม่มีใครห้ามใครด้วย
แล้วเริ่มบ่าย 3เรื่อยมาหลวงเจ๊
อันนี้คือกระดิ่งอะไรเหรอฮะ
ที่วัด
อ๋อ
เจอว่ารับพร
ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ เจอแต่คนดีๆไม่อวยพรให้ตัวเองขอให้เจอแต่คนดีๆ
แล้วดูแล้วอันนี้อวยพรให้ใครอะ
ขอให้สิ่งดีๆอยู่ในชีวิตต่อไป ขอให้สิ่งไม่ดีหายจากไปจากชีวิตนะครับ
ครับผมครับผม
เย้
ขอให้สิ่งที่ไม่ดีหายจากไปจากชีวิต
พี่หายไปอีกรอบอ่ะในปัญหาเป็นของ LINE MAN นะคะ ก็ขออวยพรให้เด็กน้อยนะคะ เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็มีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปมีแต่คนเอ็นดูนะคะ ทั้งสองคนเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วสองคนนี้ก็เป็นเหมือน partner ที่ดีมากๆด้วยกันเจอกันทีก็น่ารักมากๆขอให้มีแต่คนรักมีแต่โอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ enjoy กับการเติบโตนะจ๊ะอ่ะฝากให้กำลังใจเด็กๆแล้ว Happy Birthday มาในคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ และพรที่ดีที่สุดในวันนี้นะคะ คือการใช้โค้ด LMX pondphuwin
พี่นิวไม่ยอม
ไม่ได้เป่าไม่ได้เป่าพรที่ดีที่สุดคือ LMX pondphuwin ลด 50 บาท